สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะก็สักประมาณ 10 กว่าแท่งนะฮะก็ 15-16 แท่งนะฮะก็อยู่สักประมาณ 4,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะเราบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะเพราะว่าเขายังไม่สามารถที่จะหลุดโซนที่เรียกว่า over ไปได้นะครับผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งที่เสมอไปนะครับยังมีลงมาทดสอบเนาะเส้น support เดิมนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับนะฮะแล้วกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้องหลุดโซน over ไปก่อนนะครับเขาถึงจะเดินทางนะครับหากเขาเดินทางเขาจะเป็นแค่นะครับการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้หรือว่าเป็นการจบรอบสัญญาณเท่านั้นนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่เป็นแค่หลุมๆนะฮะก็ดังนั้นนะครับก็ โมเมนตัมฝั่งขาลงนี้คือการพักตัวของฝั่งขาขึ้นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านะฮะ demand effective เท่านั้นนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะเกาะนะครับเกาะเกาะนะฮะในโซนที่เรียกว่าเกาะตัวก็คือมีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ supply effective ในระยะสั้นนะครับในระยะใกล้นะฮะเป็น supply effective ก็ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับอาจมีการพักตัวเพื่อจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเมื่อในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเมื่อวานนะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือว่าเบรกขึ้นมาก่อนนะฮะเบรกเพื่อจบรอบสัญญาณนะครับผลปรากฏว่าก็ขึ้นมาทดสอบเท่านั้นนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อโทษทีเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่ออีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่า over นะครับเป็นการรอรอบสัญญาณหรือว่าการฟอร์มตัวเพื่อจะสร้าง pattern เท่านั้นนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้นะครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับกำลังจะเกิดการพักตัวก็ทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างนั่นเองนะฮะทำไมกราฟยังคงไม่ไปไหนไกลสักทีนะฮะเพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนะฮะเหมารวมไปเลยว่ายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะสำหรับเช้านี้สำหรับ week นี้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะพักตัวอยู่บริเวณนี้แล้วมีโอกาสที่จะสร้าง form pattern ที่จะเดินทางต่อนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นการ รอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับก็ 10 กว่าแท่งนะครับยังไม่ไปไหนไกลเลยนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอขึ้นมาจบรอบก่อนนะครับแล้วฟอร์มตัวเป็นรอบสัญญาณใหม่นะฮะตอนนี้ก็จบรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับเป็น pattern trend ขาลงที่อยู่ปลายเทรนตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดที่เรียกว่า sideway หรือว่าเรียกของการพักตัวก่อนที่จะเริ่มการเดินทางนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งๆเลยทีเดียวนะครับอย่างน้อยนะฮะหากเขาจะขึ้นนะครับ demand zone ชุดนี้นะฮะก็อยู่ที่สักประมาณ 400-500 จุดแล้วก็ขึ้นไปทดสอบนะครับเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองนะฮะเข้าถึงจะเดินทางเป็นหลุด pattern sideway นี้ออกไปเกิดเป็น pattern trend ขาขึ้นที่ชัดเจนจะได้มี demand zone ที่ชัดเจนตอนนี้กำลังฟอร์มตัวคลื่นแรกอยู่นะครับใครเรียนไปแล้วเนาะเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กน้อยมากนะฮะก็เล็กๆเท่านั้นยังสร้างแค่เป็นรูปหลุมเนาะก็ทำให้นะฮะลักษณะการ เดินทางชุดนี้นะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นกรอบการเคลื่อนที่ที่เป็น sideway ออกข้างนะครับก็อยู่สักประมาณ 1,500 จุดนะฮะ ส่วนตลาดนะครับตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่ อ่อนแรงดีกว่านะครับแรงซื้อแรงขายนะฮะเช้านี้เหมารวมไปเลยนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเมื่อไม่มีปริมาณซื้อขายไม่มีปริมาณ volume ที่เกิดขึ้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไปไหนได้ไม่ไกลนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่นะฮะยังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับนะฮะ เป็นกรอบปลายเทรนนะฮะเป็นกรอบปลายเทรนอันนี้เป็นเทรนขาลงชุดนี้เนาะนะฮะตอนนี้ก็กำลังฟอร์มตัวหรือว่าพักตัวนะครับตรงนี้ก็อยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับสำหรับกรอบการลงทุนในวันนี้นะครับสำหรับใครที่เทรด time frame นี้ก็อยู่ที่สักประมาณ 1,500 จุดนะฮะส่วนกรอบ Money Management เรียนไปแล้วนะครับก็อยู่ที่สักประมาณ 3,000 กระจุดนิดๆนะฮะก็ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับจะต้องรอให้เขาเกิดเนาะเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็นต้นเทรนแบบนี้นะครับเป็นการเนาะ demand zone แคบนิดนึงนะครับดังนั้นก็ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงสำหรับใครเทรดใน time frame นี้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะฮะ week นี้ยังคงนะครับส่งเสริมนะฮะตลาดยังคงคาดการณ์ว่านะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในระดับหนึ่งนะครับแบบเมื่อวานก็ยังมีขยับนิดๆหน่อยๆนะฮะเมื่อวานนะครับเรื่องของ pending home sale ประจำเดือนนะครับใครที่เรียนไปแล้วนะครับนะฮะตัวเลขออกมาดีจริงนะครับแต่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนนะครับค่าเงินดอลลาร์ไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ใครเรียนไปแล้วเรื่องการอ่านข่าวนะครับอันนี้เป็นบทที่1เลยนะฮะส่วนตลาดยังคงคาดการต่อนะครับว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสจะทรงตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะทรุดลงนะครับดังนั้นก็จะส่งผลทางสมการทองคำของเราและมีโอกาสนะฮะทองคำของเรานะฮะมีโอกาสที่จะเกิด sideway และหลุดแนว sideway สร้าง pattern ที่ถูกต้องก่อนแล้วเราถึงจะหา demand zone เจอแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ